สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับหนุ่มบาวแดงเล็กนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันมอบรถมอไซค์ให้กับผู้โชคดีนะครับ ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ สำหรับใครนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ที่อยู่บริเวณนี้ก็สามารถมาร่วมลุ้นนะครับ ร่วมสนุก ร่วมลุ้นรางวัลนะครับ กับทีมงานน้องสาวบาวแดงได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศนะครับ ในการมอบรถมอไซค์นะครับ วันนี้ นี่นะครับ อันนี้ก็คือทีมงานนะครับ ทีมงานน้องสาวบาวแดงนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนี่คือมอไซค์นะครับ
ไหนมอไซค์
นี่ครับ มอไซค์อยู่ด้านหลังนะครับ สำหรับใครนะครับที่อยู่บริเวณนี้นะครับ อยากมาร่วมลุ้นของรางวัลนะครับ ก็สามารถมาร่วมลุ้นกันได้เลยนะครับ นี่ครับ น้องสาวบาวแดงมีแต่คนสวยๆ นะครับ นี่ครับ น้องสาวบาวแดงครับ อายซะแล้วนะครับ สำหรับใครที่อยู่บริเวณนี้นะครับ ก็มาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ